อ้าวปิดท้ายเบรกนี้กันที่ความเคลื่อนไหวของพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะซึ่งจริงๆเนี่ยถูกมองว่าเป็นพรรคที่นิ่งๆแล้วก็เป็นพันธมิตรที่ดีกับพรรคพลังประชารัฐมาตั้งแต่ต้นแต่ว่าล่าสุดเนี่ยชาติไทยพัฒนาก็ดูเหมือนจะเกิดอาการไม่พอใจเหมือนกันนะคะ คือ โควต้าของชาติไทยพัฒนาเนี่ยตามรายงานบอกว่าที่ยื่นไปเนี่ยขอเป็นสองส่วนส่วนแรกคือขอรัฐมนตรีเกษตรกับรัฐมนตรีช่วยศึกษาหรือไม่ก็คือเป็นสูตรสองก็ได้ขอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกับรัฐมนตรีช่วยคมนาคมทีแรกเนี่ยเหมือนกับว่าดีลกับชาติไทยพัฒนาจะจบลงแล้วคือชาติไทยพัฒนาได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติกับรัฐมนตรีช่วยเกษตรแต่ปรากฏเนี่ยล่าสุดว่าการทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยอาจจะไม่ได้มาอยู่ที่พรรคชาติไทยพัฒนาแล้วเพราะมันมีรายงานว่าจะให้คุณสันติพร้อมพัฒน์สสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐมานั่งในตำแหน่งนี้ โดยที่ชาติไทยพัฒนาจะได้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สลับไปแทน ว่ากันว่าประเด็นนี้เนี่ยแหละค่ะคือเอาว่าการกระทรวงทรัพย์คืนแล้วเอาพม.ให้ เลยทำให้เกิดความไม่พอใจจึงนำไปสู่การออกมาแถลงข่าวในเวลาต่อมาทั้งๆที่หัวหน้าพรรคคุณกัญจนาเหมือนกับแถลงแล้วว่าจะร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐแต่ต่อมาคุณนิกรจำนงเนี่ยแถลงว่าขออยู่ตรงกลางก่อนเรื่องนี้เนี่ยคุณวราวุธศิลปอาชาสสบัญชีรายชื่อแกนนำชาติไทยพัฒนายืนยันนะคะว่าไม่ได้แสดงความคิดความเห็นกลับไปกลับมานะ คือตอนนั้นที่คุณกัญจนาหัวหน้าพรรคพูดเนี่ยมันจะเป็นประเด็นเรื่องของการลงคะแนนเลือกประธานสภาที่จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับพรรคพลังประชารัฐแต่ยังไม่ได้พูดเรื่องของการจะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลคุณวราวุธว่าอย่างนั้นเราไม่เคยพูดอย่างทำอย่างไม่เคยวันนี้พูดอย่างแล้วพรุ่งนี้พูดอีกอย่างคนรับฟังเนี่ยอาจจะคิดไปต่างๆนานาว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันเลยกลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามยืนยันว่าเราทำตามสิ่งที่พูด พอถามว่าเอ๊ะแต่การเมืองเนี่ยเวลามีมติโหวตเลือกประธานสภากับพรรคพลังประชารัฐมันก็ย่อมตีความได้นะว่าจะจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันคุณวราวุธบอกว่าสถานการณ์การเมืองปกติมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้มันไม่ปกติคุณวราวุธบอกว่าเราไม่เดือดร้อนนะที่จะต้องเป็นรัฐบาล เราเคยพูดตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งแล้วเป็นมาแล้วทุกสถานะฝ่ายค้านก็ได้ร่วมรัฐบาลก็ได้ร่วมฝ่ายค้านก็ได้หรือล่าสุดอาจจะเป็นฝ่ายกลางๆก็ได้เหมือนที่คุณนิกรจำนงผอ.พรรคพูดออกมาแล้ว อ้าวเดี๋ยวต้องตามกันดูนะคะเพราะว่าสรุปแล้วเนี่ยตอนนี้เอาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมกลายเป็นว่า กลุ่มอดีตสส ที่เข้ามาอยู่ในพรรคพลังประชารัฐเองนี่แหละค่ะที่กำลังป่วนคือเหมือนกับมีการต่อรองแล้วขอคืนเก้าอี้จากกลุ่มพรรคร่วมต่างๆขอคืนมาก็เลยป่วนกันอยู่ดีลมันก็เลยยังไม่จบดีล